ไหนเขา
ร้อยยี่สิบเก้า จั่ว
ไอ้นี่มันอยู่บนหลังเต่าใช่ไหมเนี่ย
นะ
เปิดเจ็ดก่อน
จริงๆแล้วนะ
สองสี่
หมูไม่น่ารักเลยเฮีย
มือเรามีอะไรบ้าง เขาคนนี้
อืม อืม
หนึ่ง
อ่า เรือเข้า
ใช่
ไม่ใช่ใบนี้สิมัน
เออ
เริ่มจั่ว
โอเค
ทำตี
กัน จั่ว โอ้อะไรเนี่ย
บวกห้าพัน
คิว
ถ้าคลิปนี้ได้เราจบเกมจบเกมนี้กลับบ้าน
เทคโซบัส หนึ่งสอง
แล้วก็
สามสี่
จบคลิปเนี้ยรบกวนพี่หน่อย
ว่า
แต่คลิปด้วย
ได้ โอ้ไม่นะกดหยิบการ์ดฟรี
เฮ้ยไม่เจอเหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร จริงๆผมชอบดีไซน์ art ฝั่ง Eugene อะมันเท่อะเป็นคนในเหี้ย
แต่ทับไปหนึ่ง
เบื่อมังกร เป็นคนถือปืนเฟี้ยวชิบหาย
นาทีกันจะดูที่น่าสงสารอนาถา
จริงๆผมเห็นด้วย
หมื่นห้าพันกา
รับเลย
ใช้ออเดอร์ไป
เกิดไม่ได้เจอเพื่อนเรา
บวกห้า
ทำ
เทคนี้จั่ว โซบัส บวกหมื่นห้า
สับ
สองหมื่นแปด
ใช่
คนเก่งไปแล้วไม่เป็นไรเพราะเราจะ
โอ้
ชาร์จ trigger อีกรอบหนึ่งเฮ้ยชาร์จตัวเฮ้ยชาร์จตัวมาสองใบเลย
ชาร์จ
โอกาส
โอ้โห
สามสาม
เพื่อนเราโดนไปแล้ว เราสู้
เอ่ อ อันนี้ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดสามสาม
ต้อง ออเดอร์ เอ็มซี
สี่หนึ่ง สี่หนึ่ง
หนึ่งหมื่นสามพัน
สามแปดพูดผิดโอเคออเดอร์สองใบออเดอร์เตรียมนี่สองใบ
รับเลยดีกว่าต้องการแดม
ปล่อย
เฮ้ยแล้วคุณไม่คอเรียเหรอ
อ๋อ
งั้นก็ผมก็ปล่อยเลยโหคุณ ผมเหงาเลยนะถ้าคุณไม่คอเรียเนี่ย
จนหนึ่ง
ผ่านเนาะ
อืม
คิวละลาย
ฉันก็แค่คอและสามตัวมาแล้วก็แท็บ
อืม
ผมไม่มีไดโนเสาร์สองตัวอยู่ตัวเดียวดิพี่ พี่เอาตัวนี้แทนได้ไหม
ได้ได้
เออจริงๆกูสี่สิบสาม ใช่ไหมแต่ดันแดมเขาไม่ขึ้นไอ้เหี้ยเดี๋ยว
อันนี้เกินนะไม่ได้
ไม่มีตัวยิง
ดันมาต่อยกลับ
ตีสิบสาม
โลกะ
หิว
จ้ะ
อ่าน
จัว
สิบห้าแวน
แหมอ้ายก็
คีเด็ก เออ
สุนร้ายจัว
ต่อย
ห้า
เข้ามาเปลี่ยนได้เข้ามา
ผ่านนะ
ผมมีเพอร์เขาบ้างหรือเปล่า
โอ้จวน
ไม่เป็นไร
พอ
ได้เพิ่ม
เป็นออเดอร์
ไม่มี
ชี้บวกห้าพันเทคในเริ่มเดอร์สองตัวตัวสอง
แบบมือ
โอเค
ยิบปาก พอแล้ว
ดี
ตั้งหนึ่งตัวเลย
เทคมาลงมา
อ๋อยัดไฟด้วย
เอาดูออเดอร์หน้าเหมือนสองใบจากในแดก
ตอน
มานี่
เอาหนึ่งใบไปใต้กองหนึ่งใบเข้าสู่โซ
แต่ ไม่กลับ
ผ่าน
สแกนโซบัส
เฮียอะไรวันนี้อ่ะ
จวน
บวกหมื่นห้า เทคลงมาโซบัสหนึ่ง ทิ้งการมือหนึ่งใบ
มือสิบเอ็ดใบละ
ไม่เป็นไรอะไรเนี่ย
คุณ
เก็บออเดอร์
แล้วคุณจะยิงอะไรอ่ะแล้วคุณจะตีอะไรถ้าคุณไม่คอลงมาคุณก็ตีหลายเป้าไม่ได้คุณต้องขอที่ต่าง
ก็ไม่คิดมากผมให้คุณปาตัดเล่นสิบสาม
เล่นออเดอร์ได้สองรอบ
เฮีย
เขา
ผมให้คุณปาตัดเล่น
ข้ออะไรสองได้อะ
ทิ้งหนึ่ง
ไม่จั่วละ
เทคไม่เทออเดอร์
งอน
ไม่เป็นไรจั่วมากพอแล้ว
เปิดก่อน หนึ่ง สอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ไอ้ตรงข้างในไส้เขาบอกมาไม่ได้ถ้าคุณไม่ถ้าคุณไม่
จะคุณไม่ยิงอ่ะ
ได้
เออคุณทำไมตอนชีวิตดี
เดิน
เฮ้ยผมทำอย่างนี้ได้นะพี่
อันนี้จะเป็น
นี่ก็ต้องยอมเฉียดชิวหมื่นห้าไม่เป็นไรคุณมีสองตัว
คุณครับ
อันนี้จะเป็น
ก็ผมมีสแตนทิกเกอร์นะ
ยี่สิบเอ็ด อ่าสาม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 สี่สิบเอ็ด
อันนี้ก่อนแล้วกัน สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ดบวกห้าพันสี่สิบหก
เบสเวท ประข้างยี่ห้าสองคนนี้
ยี่แปด
จบเลย
มากพอแล้ว
เด็กผมกับคุณใครจะเอาก่อนกัน
ผมว่าคุณสัตว์ผมว่าคุณเสร็จ
อืม
มาแล้ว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 สาวน้อยมังกร
ตีหนึ่ง
โอเค
เฮียพูดคำพูดโคตรโรคจิตเลยเฮีย
ความ รอบนี้ไม่ต้องใส่อาวุธแล้ว เช็คแล้ว
ยี่สิบสาม
ก่อนเลย
รู้สึกแล้วการเป็นอ้ายดาว
ตีเลยสามเป้า
กลับแวนพอดีว่ะ
ยี่สิบสามแหวน
โอเค มีหมด มีหมด
เออ
จวนหนึ่ง ห้าพันคนนี้ จวนหนึ่งห้าพันคนนี้
ยี่สิบห้า
สองหมื่นสามหมื่น
แหวน
เท่าไหร่ สองหมื่น ที่แล้ว แรงกว่า สองหมื่น สองหมื่นห้าหมื่นห้าหมื่นแปด
เท่านี้เลยเหรอ
เบากว่ามันแค่สามหมื่นสี่หมื่นสี่หมื่นแปด
หนึ่ง สองทิ้งหนึ่ง
สี่หมื่นแปดสองคลิก
โอบาส
ห้าแปด
บัดดี้
เอ้ยสุระห้ามแปด
คิอ่ะคิ
พลัง
โอ้เฮียนะ
โอเคเดี๋ยวก็บอกให้เขายิงได้แล้ว
อืม อันนี้จะเป็นยี่แปด
ผมขอโจยับยับ
ก็ยี่แปดชนดิอ่า
ก็ดีนะ
ชิ้นหนึ่งก็ยี่แปดเป็นสามแปดเออ อ่า ยี่สิบเอ็ดสามเป็นสี่
คุณยิงเทียสองใบได้หรือเปล่า
คุณอย่าท้าผมนะ นี่ดีกว่า สกิล
ปะ ผมมีสองใบ
เอาเอาเถอะเอาเถอะสวัสดีก่อน
เป็นหมื่นห้า
โอเค
กูเพิ่งเห็นบอร์ด
ตัวบ้านหนึ่ง เอาคนนี้แหละขึ้น
อืม ตัวบัสหนึ่ง
เป็น สี่สาม
โอเค
สกิลทำงานโซบะบวกห้าพัน
อืม
ยี่สิบสามไป
ผมไม่ เพราะว่าผมโรคไง
ตัวบ้านหนึ่ง บอก อืม
ออกแล้ว
อืม
มันห้าใบเหรือว่านนท์เฮียกูเหลือกระสุนกูเหลือใบเดียวไม่เป็นไร
อืม
ละฮะ
อ่าสามพันได้ แต่แบงก์ก็ยังแค่ยี่สิบสาม
ไอ้เฮียมันสองใบไปนะนะ
แต่แบงก์ก็ยังยี่สิบสาม
เฮียแป๊บนึงนะเพิ่งเห็นบอร์ดว่างอีกสองใบ เอ่อเอ่อ
ได้แค่สองใบก็คือได้แค่นั้น
เออใช่แป๊บนึงนะอันนี้ไว้ก่อน
เอากลับไปก่อนไหมหรือไงหรือจะยิงก่อน
กลับไปก่อนเมื่อกี้วนก่อน ใส่ยิงหลังเออเจ้าสอง
คนนี้ อ่าโอเค
เออ
ชัวร์
ตัวละ
โอเค
อย่างน้อยมันก็ลดต้นทุนไปได้ตั้งหนึ่งใบ
สามใบ
เปิดสาม
โอ้โห
อยากคุยได้ บังคับบังคับเข้าไป
ตีไม่ได้
นี่คุณกำลังบูลลี่อะไรผมอยู่หรือเปล่า
โอ้กดออกไม่มาด้วย
คุณทำตัวเองไม่ใช่
มือกี่ใบ
ไม่ลุกไปไหนคนนั้นแล้วกูไม่เป็นหรอกไม่รู้หรอก
เออไม่ลุกด้วยไอ้เหี้ยเออไม่เป็นไรกูมีฐานะอยู่
ไม่เอา ยอมยอมยอม
บาเทอร์ลิฟิโต
เฮ้ยคุณยังไม่คืนคุณเลยเนี่ยยังเหลือตั้งสองใบ ยังคืนคุณไม่ได้เลย
มันเหลืออีกใบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมมียิงแค่นี้แหละ
ลืมไป
ตีแบนเลย
ต้องต้องไม่เปิดโฟมใช่ไหม
ยี่สิบแปด
จะไปคิวคิว
แวนการ์ดผมตีต้อง
สองหมื่น
สองหกปรากฏ
อ๋อ มาช่องตัวเองป่ะแค่ช่องศัตรูป่ะหรือช่องลุมช่อง
ห้าพัน
ของคู่แข่งที่ไม่มีไม่มีดีหกพันหกพัน
แก้
ยี่สิบแปด
ยี่แปดเหรอไม่ได้เพอนี่
เออสิบแปด
สิบแปด
ขอโทษโอ้ยเหี้ยเอ้ยเล่นเวิร์นสิบแปดไม่ได้เพิ่ม เฮ้ยแต่น้อยแฟนก็สองสามสามคีนะนะครับกันกันเดี๋ยวนี้เดี๋ยวดาดับไวด้ามา
เอาละ
สามอีกรอบ
มันก็แค่ทีเดียวรอบสอง
แมวเข้ามานอนห้อง
คุณบุลลี่ผมบอก
เดี๋ยว
เฮ้ยคุณไม่มีพีจีผมรู้แล้ว
แมวมันจะแรงตามไปความ
คุณไม่มีพีจีวีเรามีแต่เกอร์
ความสักสองใบก็เลยเผาหน้าได้
ใช่เดี๋ยวอีกเกอร์
ที่ขาขึ้นมาเรา
เล่นยาก
ยี่สิบสาม
ของยังมาไม่ครบ
สองคี
สี่สาม
ไม่เชิงว่ามาไม่ครบแต่เล่นยาก
สองได้
สองได้
ห้าพันเมตรนี่ไงสิบอ่ะ
ขอสามได้
บอกว่ามาไม่ครบทุกฝ่ายมันต้องเล่นมาไม่ครบ
สามหก สามขี เอาสิเอาสิคุณจะทำไงกับผม ฮะไอ้สาวน้อย
สามสาม สามแปด มากกว่า
กูว่าต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเด็กเอาอะเอาดิ ไม่คุณกับผมที่ต้องไป
ออบอร์ดห้า
เจอคุกกับกากกันหมดไอ้เหี้ย
กูบายเลยนะ
อะไร
อะไรไป
เจอคุกกับกากกันหมด
อยู่บาย
ศูนย์สี่อะ
ชมพูได้ชมพูอ่ะ
นี่ พี่เกะกะไปเหี้ยไว้นี่หว่า
เพราะชมพูเด็กมันจั่วมันจั่วเก่งหมดเลย
สิบห้าเรียกการ
อืม
มันกอดก็
ไม่คุกตอนนี้มันเป็นสายโมเลย
การ หนึ่งสองสาม
อุ้ยเหี้ยเอ้ยเป้าตีกู
สี่หมื่นหนึ่งเอ้ยสามหมื่นหนึ่ง มึงทำเป็นพูดดีไปกูยัง
<laughs> โดนหลอก
โอเวอร์ เอ้ย
ไป
อ๋อถูกแล้วโอเวอร์ทิเกอร์แวนการ์ด
เรียบร้อยทั้งบอลบวกหมื่น ทั้งบอลบวกหมื่น ไอ้เหี้ยนี่แถวนี้ไปอีกสองหมื่นโคตรเหี้ย
หนึ่งสองสามจั่วสาม
ไอ้เหี้ยกูโดนอะไรเนี่ย
ความหนึ่ง
เอาตีทะลุหลังได้ด้วย
ใช่มันเรียกความจิ้มหลังได้
ไม่มันตีตีเป้าตีสามตัว
ห้าพันคนนี้ จุดสองห้าพันคนนี้จุดสามห้าพันคนนี้
จะบอกว่าสุดตีหมดเองครับ
เก่ง
ตีแวนการ์ด
เก่งสุดแล้วในชุดแรกที่มาจำไม่ผิดลอง
เอาไป
อ่าสามเป้าสองหมื่นสองแปดสามแปดสี่แปด
ลอง ไม่ไม่ ไม่แน่ใจว่าแมวว่าว่าแมวเก่งกว่าหรือเปล่า
เอาเว้ย
สี่แปดห้าแปด ลบแล้ว
สองลูกปัดหมื่นสองตัวนะ
ปัด หมื่นหมื่นไง
อืม
อันนี้สองหมื่นสี่หมื่นสี่แปดอ่าโออ่า
โอเวอร์
ไม่ใช่โอเวอร์
เพอ
ออเดอร์
ออเดอร์
ห้าแปด
ครับไป ให้เต็มครับ
โอ้ยเรียบร้อยมือระเบิดขอพีจีหน่อยเร็ว
เรียนแล้วผ่าน
แล้วตาหน้าก็โดนสัตว์เต็มเต็มอีก
ก็จะแรงอย่างนี้แหละก็จะแรงอยู่อย่างนี้
นี่คอตัวเฮียลงมาตีก็ได้หมดละ
คนนี้
คูณ เฮ้ยเออเอาไปเถอะไอ้เหี้ย
คนนี้
เขาเอาขึ้นมือว่ะเขาไม่ให้ตีเขาไม่ให้รีทาย
คันตะวันสอง โดด
ป่า
ทำไงดี
ผมมีจอมโจรผม เล่นคนกับผมให้ดิกเอาก่อนอ่ะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะผมก็นับอ่ะอันนี้สองสี่หกเจ็ดใบผมอ่ะ
เจ็ดใบเท่า ใช่เจ็ดใบเท่า
เชี่ย
เราจะเล่นกันจนเด็กเอาจริงเหรอ
แล้วก็สามารถเอาแค่นั้นนานก็พอแล้ว
สิบแปด
สิบแปด
ไฟแช็กหายมีใครเห็นไฟแช็กบ้าง
แวนการ์ด
ตีข้างก็ได้
ปล่อยเลย
อะไรดอก
สี่สามแมน
สี่สามแวน
โอเวอร์ทิกเกอร์ เหี้ยอะไรเธอว่าเธอได้กูต้องรับตีนจากไอ้เหี้ยนี่แล้วนะ
เอา มือกี่ใบ
ครับไป
มือสามใบใจเป็นห้า
ไม่กี่โมงวะน่ะ
แต่มันแรงมาก
สองทุ่มกว่ามั้ง
พีจีไม่พอ จวด
มันจะแค่ไหนกันเชียววะ โอ้ยใช่ผมโจนเด็กเอาไปสี่ใบ
และเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาได้ดอดอมชนะ
เขาห้ามเล่นออเดอร์เนี่ย เฮ้ย เฮ้ย คุณช่าง
เอาไป
ช่างกล้า ช่างกล้า
ออเดอร์
มาเลย
เฮ้ย
เรียบร้อยเอาเรียววิ่ง
คุณต้องจั่วนะคุณตีฮิตนะ
ไอ้ฮิตไง
ก็เลือกเลือกเลือกได้ไหม
คุณจะตายกับผมล่ะ
อย่าลืมนั่นน่ะ เหลืออะไรอ่ะแวนเรียวิ่งเท่าไหร่อ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ
บังคับจั่วปะ บังคับปะ
ไม่แน่ใจ
สามารถจั่ว จั่วเลยมาครับ
เพอร์โซปะ
เออ
จะถามว่าจะรอดไหม
จะกูถามมึงก่อนว่ามึงจะรอดไหม
แต่คนนี้บังคับชี้เป้าใช่ไหม
มันต้องมีพีจีสองใบ
บังคับชี้ป่ะพี่
แต่มันก็ไม่รอดดีถ้าถ้ามึงปล่อยแดมก่อนไงเทคมันเกิดก่อนมันต้องได้ฮิวมันต้องตกฮิวมึงชนะเลย
อ่า
ชนะแบบการันตีร้อยเปอร์เซ็นต์อะ
ใช่ มัน
อ่าที่คนเจ้าของเธอมันเกิดก่อนมันไม่ต้องจั่วก่อนเนี่ย
แดม
ไม่ไม่
ไม่มัน damage
มาก่อน
เท
อ่า
แดมมาก่อน
คเทคแดมก่อนแดมมาก่อน
ดามาก่อน
แดมมาก่อน
แล้วค่อยจั่ว ไม่แต่ถ้ามึงตกฮิวอะ
run damage ได้เสร็จก่อน
ตี
เพราะถ้า run damage ไม่เสร็จยังไม่นับว่าฮิต
สิบห้ายี่ห้าสามห้า
ขออีกห้าพัน
หมื่น สิบสามยี่สิบสาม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 สี่สามห้าสาม
มันมาจากไหน
อันสิบสามสิบสามยี่สิบสามสามสามสี่สามพัฒนาห้าสาม
ดีไปดีไปดีไป
แวนกัน
ตีปล่อยวัดดอวัดวัดดอทิกเกอร์
หนึ่งสองสาม
ตายแล้วมันมีฮิวนับอยู่ ทิกเกอร์หมดกอง
จั่วจั่วคนจั่วนะครับคนจั่วด้วย
ผมเจออยู่แล้ว
ถ้าถือพีจีใบหนึ่งอะรอด
ตายก่อน
อืม ไม่รอด
ไม่รอดนู่น
เออแต่มันไม่รอดมัน
เอามาเทคเอาเทคเอา
ไม่คือถ้าเองถือพีจีใบ